สวัสดีครับ วันนี้คุยชิวๆ on TUESDAY เราประจำวันอังคารที่
TUESDAY
9 มิถุนายนนะครับ เรามีข่าวสารมาแจ้งให้กับน้องๆ คนที่ซื้อทางอินเทอร์เน็ตเรามี
ทะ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 
promo กลับมาอีกแล้วนี่เป็น
น
live counter นะครับ ก็ มีที่เจาะรูนะพลังก็นั่นแหละ เอาไว้แจกอย่างเดียวไม่ขายนะครับ งานนี้ไม่มีขายนะครับ มี2ลาย นี่2ลายนี้ พลิกมีปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียด แล้วก็ ส่วน มีตัวไหนบ้างเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูกัน เราก็จะเริ่มจากนี่เลยเห็นไหมครับ แต่ละตัว ดูความสวยงามตัวนี้อาจจะมีตัวเก่าบ้างแต่ก็มีตัวใหม่ผสมนะ แพนไปรู้เห็นชัดยัง
ชัดแล้วครับ
แพนให้ดูทีละหน่อยไหม
เตรียมตัวได้เลยซูมเข้าไป
นี่นะครับ
นี่
เป็นการ์ด promo นะครับ ซื้อของครบ320 บาทเหมือนเดิมนะครับ320แล้วก็จะได้สุ่มไป1ใบ1แบบ ทุกๆ320นะครับ นี่เป็นของ Buddyfight
ว่ามีตัวเจ๋งๆมั้งเนี่ย
ต่อไปเราไปดูแวนการ์ดกัน แถววน4ใบปุ๊บนี่ แถวล่างอีกแถวละ6ใบ
นี่เดี๋ยวกันชัดๆ
ครั้งนี้ promo หมดแล้วหมดเลยนะครับ ครั้งนี้จะน้อยกว่าครั้งอื่นเพราะว่าพี่จะต้องจัดส่วนหนึ่งไว้แข่งด้วย แล้วก็แจกด้วยพี่แบ่งส่วนหนึ่งมาแจกตอนนี้ร้านพี่เริ่มแข่งได้แล้วพี่ต้องไปแจกคนแข่งนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกัน ก็ย้ำนะครับหมดแล้วหมดเลย320 บาทแจก1ใบ640แจก2ใบ960แจก2ใบแล้วก็
เฮ้ยสามเปล่า960
963ใบอ้าวพี่พูดผิดโทษที แล้วก็ 1,280 แจก4ใบกูจะมานั่งคูณทำไมวะน้องไปคูณเอาแล้วกันนะไม่รวมค่าส่งนะครับเอาแต่ค่าของอย่างเดียวกลับมาแล้วหมดแล้วหมดเลยนะพี่บอกแล้วครับ โปรโมนี้พี่จะจัดส่วนหนึ่งไว้แจกจัดส่วนหนึ่งไว้แข่งพรุ่งนี้มีอะไรออกรู้ไหมครับ X2 ชุด X2 นะครับออก3แบบคือ X2 SS01-1 แล้วก็ X2 SS01-2 SS01-1-2 เนี่ยซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยออก2แบบส่วนแบบที่3เนี่ยเป็น X2 SP ซึ่งเป็นเสริมเด็ก พี่อัพคลิปไปละ F อัพ เสริมเด็กพระเอกตั้งแต่แรกเลยเมื่อวานที่พี่คุยกันเรียบร้อยไปดูคลิปเก่าที่พี่บอกนะครับพรุ่งนี้ออกแล้วใต้คลิปนี้พี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับลิงก์ร้านพี่ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada พอเข้าไปร้านพี่เนี่ยพี่จะทิ้งลิงก์ไว้แล้วมันจะถามว่า search ในร้านนี้น้องก็เข้าไป search ในร้านนี้อยากได้อะไร search ในร้านนี้ดาบ19ดาบพิฆาตอสูร19ก็ออกแล้วนะครับเราไปดูกันใต้คลิปด้วยพี่ส่งลิงก์ไว้ละวันนี้ก็มีอะไรอีกไหมมีใครจะเสริมอะไรไหม สองสามคนทีมงานไม่มีนะ ไม่มีแน่นะ ไม่มีก็ไปแล้วครับบ๊ายบายช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยบ๊ายบายไปแล้วครับ